สวัสดีครับเรากลับมาพบกันในแล้วในการรีวิวสินค้ารุ่นใหม่จากแบรนด์ Sherman ของเรานะครับเป็นลำโพงคาราโอเกะรุ่น SN006 นะครับเป็นลำโพง2ทางที่มาพร้อมกับดอกลำโพงขนาด 10 นิ้วนะครับตัวเขารองรับกำลังขับได้สูงสุดถึง 200 วัตต์ RMS เลยนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราจะไปดูอุปกรณ์ที่เขาแถมภายในกล่องกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับแล้วก็ตัวตู้ลำโพงเนี่ย ใช้วัสดุที่เป็นอะไรนะครับแล้วก็วิธีการต่อการใช้งานฟังก์ชันการใช้งานของตัวเขาว่ามีอะไรบ้างนะครับแล้วก็สุดท้ายเลยทางด้านคุณภาพเสียงที่ออกมาจากตัวเขานะครับเสียงที่ออกมาจากตัวลำโพง SN006 ตัวนี้นะครับเสียงที่ออกมาจะเป็นอย่างไรนะครับถ้าเราพร้อมกันแล้วเรามาเริ่มกันเลยนะครับ เรามาเริ่มที่อุปกรณ์ที่เขาแถมภายในกล่องกันนะครับอุปกรณ์ที่เขาแถมภายในกล่องนะครับจะมีตัวตู้ลำโพงนะครับก็คือซ้ายขวานะครับ1คู่นะครับก็คือใน1กล่องมี2ตู้ลำโพงเลยนะครับแล้วก็จะมีสายลำโพงแถมให้นะครับ2เส้นนะครับเส้นความยาวน่ะเส้นละ1 เมตรนะครับ ทีนี้เรามาดูตัวตู้ลำโพงกันนะครับ วัสดุของตัวตู้ลำโพงเนี่ยนะครับเป็นเนื้อไม้ทั้งหมดเลยนะครับ เป็นเนื้อไม้ทั้งตู้เลยนะครับแล้วหุ้มด้วย PVC สีดำสวยงามมากนะครับส่วนด้านบนตัวนี้นะครับก็จะเป็นน็อต2ตัวนะครับไว้สำหรับยึดขาตั้งที่ลักษณะคือแขวนลอยนะครับก็คือ ยึดตัวตู้ลำโพงคาราโอเกะตัวนี้ลอยอยู่บนกำแพงนะครับก็คือจะมีขาตั้งยึดตัวนี้นะครับ ส่วนด้านหน้าของตัวตู้ลำโพงนะก็จะเป็นตะแกรงนะครับแล้วก็ปั๊มโลโก้ Sherman ตรงนี้นะครับส่วนด้านในนะครับก็จะมีดอกลำโพงขนาด10นิ้วตรงนี้1ดอกนะครับแล้วก็จะมีดอกลำโพงขนาด3นิ้วเนี่ยจะเป็น tweeter ตรงนี้ครับ2ดอกตรงนี้ฝั่งนี้1ดอกนะครับส่วนทางด้านนี้อีก1ดอกนะครับตัวนี้สติกเกอร์บังอยู่นะครับจะอยู่ด้านในตรงนี้อีก1ดอกนะครับ ส่วนด้านล่างของตัวตู้ลำโพงเขานะครับก็จะมีช่องต่อใส่ขาลำโพงตัวนี้นะครับใส่ขาตั้งลำโพงได้นะครับ ส่วนด้านหลังนะครับส่วนด้านหลังของตัวตู้ลำโพงนะครับผมหมุนให้ดูนะ ส่วนด้านหลังของตัวตู้ลำโพงนะครับก็จะมีนะครับ ช่องต่อนะครับช่องต่อสายลำโพงตรงนี้นะครับ ต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการต่อการใช้งานของตัวตู้ลำโพงกันนะครับว่า ต่อการใช้งานยังไงนะครับ ทางด้านฟังก์ชันการใช้งานนะครับวิธีการต่อสายลำโพงกับลำโพง SN006 ตัวนี้นะครับเรามาดูที่ด้านหลังของตัวตู้ลำโพงกันนะครับด้านหลังของตัวตู้ลำโพงนะครับ ก็จะเป็นช่องต่อสายลำโพงเป็นแบบแจ็คนะครับ banana jack ตัวนี้นะครับตัวนี้นะครับเป็นแบบ banana jack ตัวนี้นะครับ ซึ่งถ้าลูกค้าเนี่ยนะครับมีแบบเป็นหัวแจ็ค banana เนี่ย ก็สามารถเสียบเข้าไปที่ช่องนี้ได้เลยนะครับโดยที่ลูกค้าไม่ต้องหมุนตัวนี้ออกมานะครับเสียบเข้าไปได้เลยนะครับแยกเป็นขั้วบวกแดงขั้วลบดำนะครับในกรณีที่ลูกค้ากลับเฟสว่าเราเอาบวกไปหาสีดำนะครับลบมาหาสีแดงเนี่ยเสียงเบสก็จะไม่ออกนะครับแต่ในกรณีที่ลูกค้านะครับ ไม่มี banana jack นะครับเราต้องหมุนนะครับหมุนตัวนี้ออกนะครับตอนแรกจะหมุนตอนแรกออกมานะครับ เริ่มต้นเลยนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ถ้าเราไม่มี Banana Jack นะครับ เราต้องหมุนออกมานะครับ หมุนออกมานะครับ พอหมุนมาแล้วนะครับ มันจะมีรูนะครับ ด้านล่างเขาเนี่ย ด้านล่างแจ็คเขาเนี่ยจะมีรูให้เสียบสายนะครับเดี๋ยวผมสาธิตให้ดูนะครับ จะมีรูให้เสียบสายนะครับ มองจากด้านบนก็จะเห็นอยู่นะครับ จะมีรูตรงนี้เห็นไหมครับ เราก็แค่เอาสายนะครับ สายลำโพงนะครับ ตัวนี้นะครับ เสียบเข้าไปได้เลยนะครับ เสียบเข้าไปได้เลยเนี่ยครับ เสียบเข้าไปในรูนะครับ แล้วก็หมุนล็อก ง่ายมากๆนะครับ ง่ายมากๆนะครับ อย่างนี้เลยนะครับ ทั้งสองอันมีเหมือนกันนะครับ แล้วก็หมุนล็อกนะครับ นะประมาณนี้นะครับ เราต้องหารูให้เจอก่อนนะครับ เราถึงใส่เข้าไปได้นะครับ แล้วก็หมุนล็อกนะครับ อย่างนี้นะครับ ก็จะแน่นแล้วนะครับ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นรายละเอียดนะครับ บอกว่าลำโพงมีอิมพีแดนซ์เท่าไหร่ 6 โอห์มนะครับ แล้วก็รองรับกำลังสับสูงสุด 200 วัตต์ RMS เลยนะครับ แล้วก็ตัวลำโพงเนี่ยตอบสนองความถี่อยู่ที่ 20 เฮิรตซ์ถึง 20K เฮิรตซ์นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะมาดูทางด้านคุณภาพเสียงกันนะครับ เมื่อต่อเข้ากับตัว Power Mixer รุ่นใหม่นะครับ รุ่น APM 006 นะครับ ชุดของเขาเนี่ยเสียงที่ออกมาจะเป็นอย่างไรนะครับ เรามาทดสอบทางด้านคุณภาพเสียงกันนะครับ ตอนนี้นะครับผมเชื่อมต่อบลูทูธนะครับระหว่างตัว Power Mixer ตัวนี้ APM 006 นะครับเข้ากับโทรศัพท์เครื่องนี้อยู่นะครับ โดยผมจะเปิดเพลงตัวนี้นะครับในการทดสอบเสียงนะครับ เดี๋ยวเรามาลองฟังกันเลยนะครับ อย่างนี้เลยนะครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับลำโพงคาราโอเกะรุ่นใหม่จากแบรนด์ Sherman ของเรารุ่น SN006 นะครับทางด้านฟังก์ชันการใช้งานนะครับวิธีการต่อการใช้งานง่ายมากๆเลยนะครับเพียงแค่คุณลูกค้าเอาสายลำโพงมาต่อเข้ากับตัวลำโพง SN006 ก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับแล้วก็ตัวเขาเนี่ยสามารถใส่ขาตั้งลำโพงก็ได้นะครับตามแบบ ที่ผมใส่ให้ดูเลยนะครับทั้ง2ตู้นะครับหรือว่าตัวเขาเอาไปแขวนลอยก็ได้ เช่นเดียวกันนะครับส่วนทางด้านคุณภาพเสียงที่ออกมาจากตัวตู้ลำโพงเขานะครับเสียงที่ออกมาเนี่ย ดอกลำโพงขนาด 10 นิ้วเนี่ย ให้พลังเสียงเบสที่หนักมากๆเลยนะครับแล้วก็เสียงส่วนของเสียงกลางแหลมเนี่ยเสียงมีความใสชัดแล้วก็พุ่งมากๆนะครับเหมาะสำหรับติดตั้งห้องคาราโอเกะนะครับห้องคาราโอเกะภายในบ้านหรือว่าตามร้านคาราโอเกะก็ได้นะว่าเอาไปติดตั้งตามคาเฟ่ตามร้านอาหารนะตัวนี้ก็สามารถทำงานได้ดีนะครับเสียงที่ออกมาก็ได้ยินชัดเจนในพื้นที่กว้างนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยทางด้านเทคโนโลยีต่างๆนะครับรางวัลการผลิตของตัวตู้ลำโพง SN006 ตัวนี้นะครับอยู่ที่ประเทศไทยของเรานะครับ ถ้าคุณลูกค้าสนใจจะสั่งซื้อนะครับหรือจะสอบถามวิธีการใช้งานเพิ่มเติมนะครับให้แอดไลน์เข้าไปที่ @Sherman นะครับสำหรับคลิปวิดีโอครั้งนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ